สวัสดีครับ พบกับทางบิว TK GOOD CAR อีกแล้วนะครับ วันนี้บิวมีรถใหม่ประจำสัปดาห์มานำเสนอนะครับ ก่อนสิ้นปีนี้ต้องรีบดูเลยนะครับ บิวมีรถแนะนำก็คือนั่นก็คือเจ้า TOYOTA AVANZA 1.5S ปี 2015 นั่นเองครับ วันนี้นะครับเราจะมาเจาะลึกกับเจ้า AVANZA คันนี้กันว่าเป็นรถ 7 ที่นั่งเนี่ยมีดีอย่างไร ก่อนสิ้นปีนี้เนี่ยอยากให้ลูกค้าทุกท่านที่กำลังคิดว่ามีแผนการไปเที่ยวต่างจังหวัด หรือคิดว่าจะเดินทางไปไหนไกลๆนะฮะแนะนำเจ้า AVANZA รุ่นนี้เลยครับเดี๋ยวเชิญมาดูด้านใกล้ๆเลยครับว่าเจ้า AVANZA เจ้าตัวปี 2015 นี้ Minor Change เปลี่ยนตรงไหนบ้างเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง เชิญชมครับ เราจะเริ่มมาจากตัวกระจังหน้าก่อนเลยนะครับ ที่เราจะเห็นว่าจะเป็นโครเมียมนะครับ เป็นลายเส้นยาวแบบนี้ พร้อมกับตัวตะแกรงที่ออกมาเหมือนคล้ายๆรังผึ้งระบายความร้อนได้ดีเป็นอย่างเยี่ยมเลยนะครับ แล้วก็มาถึงรวมไฟหน้าจะเป็นแบบไฟโครเมียม แถมตัวสปอยเลอร์หรือไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นแบบรมดำสีดำด้านแบบนี้นะครับ ส่วนตัวด้านข้างครับ ด้านข้างก็จะมีเรื่องของสเกิร์ตที่แถมมาให้นะครับ ที่เราจะเห็นรอบชุดแต่งรอบคันเลยทีเดียว ส่วนยางเจ้าคันนี้นะครับ Avanza ปี 2015 คันนี้เป็นยางของมิชลินนะครับ เห็นไหมฮะ เป็นปี 2020 สี่เส้นนะครับ ถือว่าเป็นยางใหม่เลยทีเดียวเลยครับผม ขนาดของความกว้างของยางเจ้าคันนี้นะครับ เป็นขนาดความกว้าง 15 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าบานหลังกันว่าด้านท้ายเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงจากยุคก่อนๆหรือโฉมก่อนๆยังไง เราเริ่มจากตัวเพจนี้เราจะเห็นได้เลยว่าเจ้าโตโยต้าคันนี้จะเขียนได้ชัดเลยว่าเป็น Avanza นะครับมีเพจติดแล้วก็จะเป็น 1.5S อย่างชัดเจนจากโรงงานครับ พร้อมสปอยเลอร์หลังที่เราเห็นแล้วมีไฟเบรกติดให้นะฮะเวลาเราจะเบรกไฟหรือไฟหลังจะต้องแจ้งเตือนทั้งหมด 3 ดวงด้วยกันนะฮะพร้อมเซ็นเซอร์ที่สำคัญมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าใต้ฝากระโปรงหรือบานหลังกันนี้นะครับ ว่า 7 ที่นั่งเนี่ยทำได้ดีขนาดไหน และมีความกว้างแค่ไหนกันฮะเปิดมาเสร็จเราจะเห็นเลยนะครับว่าภายในจะเป็นสีดำนะครับ ทุกตัวทุกเบาะนะครับ จะแยกชิ้นสามารถพับได้นะครับ เดี๋ยวดูจะลองพับให้ดูนะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับการเดินทางไปต่างจังหวัด หรือขนของหรือสัมภาระเยอะๆ ต้อง Avanza เจ้าคันนี้เลยฮะถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน บรรทุกเยอะแถมจะบอกว่าใช้ได้อเนกประสงค์ได้พอสมควรเลยครับ วิธีการดูนะครับ ด้านท้ายว่าดูอย่างไรไม่ให้ชนมา เช่นเดิมครับดูจะแนะนำเสมอว่ารอยอาร์คนะครับหรือรอยเชื่อมของฝากระโปรง จะต้องเป็นเส้นแนวเดียวกันนะครับ ไม่มีการขาดรอยต่อนะครับ รวมไปถึงเจ้าฝาน็อตตัวนี้ด้วยนะครับ ทั้งซ้ายและขวาจะต้องไม่มีรอยไขเช่นเดียวกันครับ เหมือนอย่างด้านหน้าเอาละครับ เดี๋ยวตามบิวมาดูเจ้า TOYOTA AVANZA 1.5S กันนะครับว่า เจ้าตัว Avanza เนี่ยในใต้ฝากระโปรงนี้ มาดูว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่ารถมีชนหนักมาไหม เดี๋ยวให้ตากล้องแพนดูเลยนะครับว่าในเรื่องของคันหน้านะครับจะเป็นคันหน้าเดิม นั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่ารถไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว QC ตามฝาน็อตนะครับ ฝาเครื่องก็ไม่มีการไขหรือแกะแต่เพียงอย่างใดเลย รวมถึงเจ้าฝากระโปรงนะครับ จะมีสติ๊กเกอร์มกอยู่ครบนะครับ รวมไปถึงแผ่นกรองความร้อนนะครับ ที่ยังอยู่ครบสภาพดีเยี่ยมครับ รูกลมนะครับ ทุกอย่างจะต้องเหมือนเดิมจากโรงงานทุกชิ้นครับผม เดี๋ยวเรามาชม interior ภายในของเจ้า Toyota Avanza 1.5S คันนี้ปี 15 กันครับ ว่าดีไซน์กันแบบว่า ไม่ได้ change จากรุ่นเก่าๆมาก ภายในเราเห็นชัดเจนเลยนะด้านคอนโซลจะเป็นสีดำนะครับ จะออกแนวดำด้านนิดๆนะครับ แล้วก็ในเรื่องของวิทยุที่เราเห็นอยู่ก็จะเป็นระบบ manual แบบใช้งานง่ายๆ FM AM นะครับ อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบบิด หรือระบบ manual ทั่วไประบบปรับความเย็นก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็เป็นคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ เขาจะมีช่องแถมมาให้นะครับสำหรับวางแก้ววางอะไรก็จะมีช่องเสียบ USB หรือ AUX นั่นเองนะครับให้มา 1 ช่องพร้อมที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ตัวนี้ภายในจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ แล้วก็สำคัญเลยสุด เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันว่าแถวกลางมีอะไรมาให้กันบ้าง สำหรับรถครอบครัวนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่จะกังวลในเรื่องของความร้อนนะครับในห้องโดยสาร แต่ Avanza คันนี้เนี่ยถือว่าเป็นรถมินิ MPV ได้เลยทีเดียว เพราะหนึ่งเลยเนี่ยเราสังเกตได้เลยเราจะเห็นแอร์แถวหลังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยห้องโดยสารเนี่ยคนที่นั่งแถว 2 หรือแถว 3 เนี่ยหมดกังวลเรื่องความร้อนไปได้เลยครับ เดินทางต่างจังหวัดไกลๆก็สบายมากครับ ให้ความเย็นถึงด้านหลังสบายๆครับ ส่วนเรื่องของระบบไฟฟ้านะครับ ที่เจ้า Avanza ตัวนี้ที่ให้มา เดี๋ยวตากล้องมาดูใกล้ๆนะครับ จะเป็นในเรื่องของฟังก์ชัน control ระบบเพิ่มเสียงนะครับลดเสียงหรือปรับคลื่นวิทยุ ปรับโหมดที่พวงมาลัยด้านเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันเสริม ส่วนในเรื่องของกระจกไฟฟ้านะครับ จะเป็นออโต้ทางด้านฝั่งคนขับด้านบานเดียวนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นแบบ ไม่ออโต้นะครับ แล้วพร้อมถึงตัวปรับกระจกหูช้างนะครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ไฮไลท์ของเจ้า Avanza 1.5 S ปี 15 คันนี้นะครับ อยากจะบอกว่าวิ่งมาแค่ 40,000 โลเองเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ อุปกรณ์มีครบนะครับกุญแจสำรองสมุดคู่มือทุกอย่างที่แถมมาจากป้ายแดง เรามีให้ลูกค้าครบหมดทุกชิ้นส่วนครับ ส่วนในเรื่องของเจ้า Toyota Avanza 1.5 S ปี 2015 คันนี้นะครับ บิวสงวนราคาเพียงแค่จากราคา 399,000 เหลือราคา 389,000 บาทครับ ถ้าภายในสิ้นปีนี้นะครับ ก่อนที่ โปรเราจะเปลี่ยนไปกว่านี้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับในการการันตี เรารับประกันเลขไมล์แท้ รถไม่เคยติดแก๊สมือเดียว ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมไฟไหม้ เราการันตีทุกประกันเลยนะครับ ที่รับชมคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมติดต่อทางผ่าน TK Good Car หรือติดต่อผ่านเซลล์บิวได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่กำลังหารถ 7 ที่นั่งหรือรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะครับ ราคาย่อมเยาผ่อนเดือนละนะครับ ไม่เกิน 7,500 บาท สบายๆกระเป๋าฐานเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ 15,000 บาทก็ซื้อเป็นเจ้าของหรือเจ้าตัวนี้ได้แล้วนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเจ้าคันนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจไม่ว่าจะเป็นซื้อเงินสดหรือจัดไฟแนนซ์นะครับ ทุกอาชีพทาง TK Good Car นะครับเราครอบคลุมไว้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นธุรกิจส่วนตัวนะครับค้าขายหรือพนักงานบริษัท ลองเข้ามาปรึกษาหรือสอบถามกับทางบิวดูก่อนได้นะครับ เรายินดีรับทุกอาชีพเพราะเรามีทุกไฟแนนซ์เลยครับ ฝากลูกค้าด้วยนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับของทาง TK Good Car ทาง TK Good Car เนี่ยเรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางส่วนทาง Facebook YouTube Google นะครับหรือว่าจะเป็น Line แอด ลูกค้าเนี่ยสามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดไลค์ให้บิวด้วยนะครับ ขอให้เป็นกำลังใจไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com